ยายหอน มื้อนี้เจ้าสิไปเที่ยวไสล่ะ คืออิหยังยาย ข้อยสิไปเที่ยวไส เอ้า เจ้าบ่รู้ติว่ามื้อนี้มันเป็นวันอิหยังนั่นน่ะ โอ้ ข้อยก็บ่รู้แหล้ว มันเป็นวันอิหยังล่ะ โอ้ย ข้อยก็ว่าอยู่ เป็นหยังเจ้าคือบ่แต่งโต เอ้า แล้วมันคือวันอิหยังล่ะ ก็วันเด็กนั่นเด้ เสาร์ที่ 2 ของเดือนน่ะ ของเสาร์ที่ 2 ของเดือนของปีใหม่น่ะ มันคือวันเด็ก เจ้าเข้าใจอยู่บ่ โอ้ย ข้อยบ่รู้ดอก วันเด็กว่าติ แม่น แล้วเจ้าสิไปเที่ยวไสนี่ ไปเที่ยวอิหยัง เอ้า วันเด็กเฮาก็ไปเที่ยวนั่นตั๊ว ไปหาเบิ่งเครื่องบิน ไปเล่นกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่ม่วนๆ ได้ไปนั่งโต๊ะของรัฐมนตงรัฐมนตรีหมู่นั่น มันม่วน เจ้าเคยเห็นเครื่องบินเป็นๆ แท้ๆ อยู่บ่ เจ้านี่ก็เป็นบ้าเนาะ มันบ่แม่นวันชราเด้ มันเป็นวันเด็ก เจ้าสิไปเที่ยวอีหยัง เจ้าเบิ่งอายุเจ้าแหน่ว่าเท่าใดแล้ว มันบ่แม่นเด็กน้อยแล้ว เฒ่าจนสิเข้าโลง เจ้าอย่าคิดแบบนั้นเด็ดขาด เจ้าไปแต่งโตเลย ไปเร็วๆ ข้อยสิพาไปย้อนวัย เจ้าสิไปจั่งใด พ่อแม่ก็ตายหมดล่ะ เจ้าสิไปหาเพิ่นบ่ ให้เพิ่นพาไปเที่ยวนั่นน่ะ ขึ้นไปเทิงสวรรค์พุ้นน่ะ ไปอยู่บ่ เจ้าก็เว้าไปเนาะ ยายนี่ เฮาก็ไปเองนี่นะ ไป ไป ไปฟ้าวแต่งโต บ่ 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 แต่ย่างก็สิบ่ไหวอยู่ สิให้ไปเล่นคือจั่งเด็กน้อย เจ้าก็คิดได้เนาะ ข้อยก็อยากไปย้อนวัยเนาะ แต่น้อยๆ เจ้าเคยไปเล่นอยู่บ่ มีกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่ ไปเบิ่งเครื่องบิน เจ้าเคยไปอยู่บ่ แต่น้อยๆ น่ะ บ่มี ไปเร็วๆ เจ้าก็บ่เบิ่งสังขารเจ้าเนาะ เจ้าจะไปเที่ยววันเด็กกันติ บ่ได้ไปเที่ยวดอก เป็นหยัง เจ้าก็สิได้ไปเที่ยวหาอีพ่ออีแม่อยู่เทิงฟ้าเทิงสวรรค์พุ้นแหล้ว ถ้าเจ้าสิไปเที่ยววันเด็กกันน่ะ แต่ย่างก็บ่มีแฮงย่าง เป็นลมเป็นแล้งไปอีก ตายอีก โอ้ วัยชราเซ็ง